กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเราอีกใจนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติเพิ่มเติมของ อ้ากได เพราะว่าพอดีว่าปู่สามีข้อมูลไม่พอ ก็เลยต้องมาให้ฉันเพิ่มเติมอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเขามีแค่การพูดคุยและรูปร่างของลักษณะของเขาเท่านั้น เราจะมาเล่าประวัติของเขาที่แท้จริงกันเลยนะคะ ที่จริงแล้ว อ้ากไดคือเจฟในเมื่อก่อนเขาชื่อเจฟเป็นเด็กประถมคนหนึ่ง เขามีน้องสาวชื่อเบดี้ พวกเขาสองคนเป็นพี่น้องกัน ก็มีวันหนึ่งที่เขาได้จบประถมและไปซื้อของเล่นและขนมให้น้อง จนพอเขาไปได้ถึงแค่นั้น เขาได้เจอศพน้องสาวของตัวเอง ตรงหน้าบ้านของเขา และเขาเสียใจมากที่เห็นอย่างนั้น เขาได้เจอกับพวกคนบางอย่างที่ไม่รู้มาจากไหน และอ้างว่าที่นี่เป็นเขตของพวกเขา พวกเขาดูเหมือนนักเลงมาก พวกเขาก็เลยคิดจะไล่เจฟออกไป แต่ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนั้นเป็นที่ที่เจฟกับน้องสาวของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นที่แห่งเดียวที่เขามี เพราะพวกเขาสองคนเกิดมาด้วยกัน และเจฟได้เข้าไป และพวกนั้นก็เลยบอกกับเจฟว่า พวกเราเป็นคนที่ฆ่าน้องของมึงเองนั่นแหละ เพราะว่าพวกเราต้องการสถานที่แห่งนี้ เพราะว่ามันกวนประสาทเกินไป เจฟรู้สึกโมโหมากก็เลยวิ่งเข้าไปสู้ แต่ว่าดังกลายเป็นว่าพวกเขาคือพวกปีศาจที่มาจากแดนต้องห้าม และมีเวทมนต์ที่สามารถจัดการ เขาได้อย่างง่ายๆอย่าง easy เพราะฉะนั้นก็มันคงจะยากซะหน่อยนะสำหรับเจฟ เจฟเลยได้ทำการขโมยสมุดด้านหลัง ข้างหลังของพวกเขามาหนึ่งเล่ม แล้วจนกระทั่งเขาเพียงแค่แตะสมุดเล่มนั้นเท่านั้น เขาก็ได้พลังใหม่ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อถือ เขาก็ถูกลบความทรงจำด้วยหนังสือนั่น ทำให้เขาไม่สามารถจำใครได้ และจนถึงวันนี้เขาชื่ออ้ากได และเขาก็ยังคิดจะตามล่าพวกนั้นอยู่ เพราะว่าเขาไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร แต่ว่าพวกเขาต้องการที่ทำลาย เขาต้องการทำลายพวกนั้นให้สิ้นซากไป เพราะสิ่งใดไม่รู้ น่าจะความรู้สึกของเจฟที่ทิ้งเอาไว้ ที่เหลือเอาไว้เท่านั้น ส่วนความสามารถของ อ้ากไดนั้น เป็นผู้ใช้พลังเวทที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ เพราะพวกที่เขาไปขโมยหนังสือมานั่นน่ะ นั่นคือพวกที่ใช้พลังเวทแปลงร่างได้ พวกเขาก็คือร่างปีศาจกันจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าร่างที่ร่างมนุษย์ที่เขาแปลงร่างกันมาน่ะ นั่นคือร่างที่ปลอมมาก เพราะว่า จะไม่มีใครไม่สามารถสังเกตได้ แต่นอกจากถ้าพวกเขาเก็บหางพวกเขาอย่างดีๆนะ พวกเขาน่ะจะดูนิสัยโดยเลงๆทุกคนก็ระวังด้วยกันนะคะ เพราะพวกมันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นระวังกันหน่อยนะ เหมือนนักเลงทั่วไปที่ชอบติดยาเสพติดนะ คล้ายกัน โอเค โอเค ถ้า ก็คืออ้ากไดนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา เพราะว่าเขามีพลังวิเศษอ่ะ หมดไปกันแล้วกับคลิปวิดีโอเล่าประวัติ หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย